อ่ะโอเค
ขอ ก่อนที่จะเริ่มขอพลังให้ผมสักรอบได้ไหมครับ
อ่ะหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม มากนี่โยนไปหนึ่งดอกเป็นไงล่ะ
เออ
ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
เขาเรียกว่าขอขวัญกำลังใจก่อนใช่ไหม
ครับผม
อ่ะพร้อมแล้วทีมงานเตรียมจับเวลาครับ
หนึ่งสอง
หนึ่ง สองสามเริ่มฮะ
จับเวลาแล้ว
ไม่อยากจำพูดทำ
ลอง
อะไรนะ อยู่ต่อเลยได้ไหม
เออ
เออถูกต้องไป
มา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 
เอ้ย จะขีดอ่ะ
ไปทีขอตั้งแต่แรกอีกที
บุ๊กไม่รู้จริงดิ
อะไรอะไม่รู้ว่าเพื่อน เอาเฮ้ย
เออ
โอ้โห
โอเคอันนี้
เพลงชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ Let to be
เอ๊ะ
เออเออ
โอ้ อ๋อ ถูกปะวะอ๋อผมร้องผิดผมร้องผิด ผิดเพลงผิดเพลง
อ้าวว่าไปเอาไปมา
เอาเพลงอื่นได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่คนอันนั้นก่อนเอาไว้ก่อน
เพลงนี้ เพลงนี้ร้องไม่เป็น อ๋อโอเค
กฎของแรงดึงดูด
ฟังสิกติ
อะไรนะ
กะสี่กะสี่
อยู่ต่อเลยอะ เฮ้ยไม่รู้ว่ามันเรื่องของหนึ่งคน
อ่ะ
ทุกคนพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ฝนตกไหม
อ๋อฝนตกไหม
เอ้ย
อ่ะอีกเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะมันเป็นที่กู
ไม่คือบุ๊กก็เป็นคนไม่ค่อยรู้ชื่อเพลงแต่บุ๊กร้องได้นะ
อ่ะ เพลงอะไรวะดูก่อนดิ ไม่แล้วรู้ละรู้ละรู้ละ คีย์มันเพี้ยน
อ๋อ
ก็ไม่ใช่
หน้าตามึงว่างเปล่ามากเลย
บอส ขออีกทีขออีกที